ว้า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้ก็คือถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ทยอยกันเกี่ยวข้าวนะคะ
ดึกนะ
ดูค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวของคุณลุงนะคะ
สวยเนอะ ไม่ได้
ข้าวมะลิหรือเปล่า เหมือนจะเป็นข้าวมะลินะคะ
ข้าวมะลิข้าวหอมมะลิค่ะ
หอมมะลิ
เป็นไงบ้าง ไปเกี่ยวข้าวมา
สนุกมากเลยอาบแดด
อ่า
อัปเดต
ดีค่ะ ดีค่ะ
ดีค่ะ
ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะพูดถึงอะไม่
เออ จริง
เมื่อกี้
เหมือน
อ่ะ
เมื่อกี้คุณลุงเขาถามหาอะไรนะ
ไอ้ถอดหมวกออกถอดถอดหมวกแล้วไปเกี่ยวใหม่
หาไม่แหละเมื่อกี้คุณลุงเขาถามหาอะไรนะคะ
ฮะ ไม่เอาติดอะไรติดไม้ติดมือมาเลยหมวกส้มออกมาแล้วไง
อ๋อ
เออก็บอกว่าไอ้ยายเอาส้มมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้เขาไม่ได้
เขาบอกดีกี้ดี
ฝาก
เขาหมายถึงดีกรีค่ะ
กี้
ดีกรีนะคะ
เอามาก็ไม่ต้องเกี่ยวที่ข้าวอ่ะ พี่จะลงไปเต้นเนี่ยกลาง
เขาเขาเกี่ยวได้
กลางนาข้าวเนี่ย
เนี่ยจะมาการเต็นท์นอนได้นะพี่
เออ
มานอนดูที่นี่นะคะ ก็คือสับที่เถียงนานี่จะมีแบบนี้ทุกคนนะ
ครับ
เป็นสับก้อนหิน
หืม
ถ่ายไว้เออพี่อยากได้มากมันเนียนดีจังไง
อย่างเงี้ย ที่เขา
เนาะ
เขาทำเองอะค่ะ
อันนี้เขาทำไมมันเนียนจังอะน้องมด
ก็เขาไปเก็บจากห้วยนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเก็บจากห้วยไหนค่ะ
แอบมาขโมยได้ไหมเนี่ยโอ้โหนี่มันมัน
แล้วมันมันเป็นแบบ
นี่ค่ะ
อันนี้มันเนียนดีมากเลยมันเหมือนเขาใช้เครื่องนะเนี่ยแต่ว่า
ไม่ใช่ค่ะเขาใช้ใช้จนมันมันเร็วเองค่ะ
ดีเนี่ยอยากได้อย่างเงี้ย
มันมันมันเร็วสิโทษใจ
เรียว
เรียวเป็นหิน
เร็วเลยค่ะ
อันนี้
อืม
ใช้จนแบบเนียนเลยเห็นไหม
ดีมาก ใช่
ฝั่งนี้ก็ข้าวก็
สวย
สวยนะคะแล้วก็แต่ว่า
เตรียมที่จะเกี่ยวแล้วนะ
มันเหลืออาราม แต่ว่ายังเกี่ยวไม่เสร็จนะคะ
ครับ
ก็ต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ
ครับ
ส่วนของพ่อเกี่ยวเสร็จแล้วเหลือตีนะคะ
ครับ
อยู่นู่นค่ะ กินน้ำไหมคะ
อันนี้ของญาติใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะของน้องชายพ่อค่ะ น้องชายคนเล็กนะคะอันนี้
อ๋อ
อืม
พ่อก็อยู่นู่นค่ะ แม่ก็อยู่นู่น น้องชายอยู่นู่น
อ๋อน้าชายอยู่ด้วยนะ
นั่นไงค่ะ น้องชายที่ใส่เสื้อหนูไง
โอ้มดเสืออะไรจะมดเสาเลยกินแซ่บ
ใช่ค่ะฮะอ๋อ กินข้าวเบอร์ไหมคะเพราะว่า
เออ
คุณลุงบอกว่ามีข้าวเบอร์ค่ะ
อ๋อกิน
ข้าวเบอร์ไหนอ่ะ
ฮะ
กินข้าวมาจากบ้านน้องมดแล้วค่ะ
เอาแล้ว
กินแล้วครับไม่เป็นไร
กินแล้วค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่
อืม
เดี๋ยวมดจะกินก็เอาดิ
อ๋อ แกว่ามีข้าวเบอร์อยู่ค่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
คือมันแค่ดูเฉย
ดูแกข้าวเบอร์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ไปเก็บยอดยอดมะขามตรงนั้นตรงที่จอดรถ
ไปก็
ๆไม่มีอ่ะ อยู่วันนี้อ๋อ
อ๋อมีเหรอคะ
มีมีเอาลงมาดูได้โอ้เดี๋ยวได้
อันนั้นน่าจะเป็นของของแม่ อ้าวโอ้ย
โอ้ยต้องพลิกเก็บเร็วอะไรลงมา
แก้วค่ะแก้วแก้ว
แก้วชา
นี่ข้าวเบิร์กเขาอ่าเอามาให้มดดูหน่อย
ไหนคะข้าวเบอร์ ไหน
เห็นข้าวเนี่ย
อันนี้เข้าเฉยๆข้าวเบอร์ที่ไหนล่ะ มันต้องเป็นในหม้อสิ มาเดี๋ยว
อืม
หนูไปหาดูค่ะ
ของจริงเอ้ย
อันนั้น อ๋อ อัน
ของดีมากของ
โอ้ยมะม่วง
โอ้ยมีมะม่วงด้วย
ของเขา
ของแม่หนูนั่นแหละ
ของ อันนี้ของแม่ป่ะ
ก็นี่ไงกระเป๋าแม่
อ่ะก็วางไว้สิ แม่บอกเขาด่าเลยให้เธอกินไง
หมาเออ เออ หมาไล่แล้วเนี่ย
มีเสืออยู่นะคะตอน
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นหม้อสนามนะคะ
ที่ไหนไม่รู้ครับเบอร์
หม้อสนาม อันนี้น่าจะหุงข้าว อุ้ยนี่น้องฟิวเกะ
นั่นแหละครับเบอร์มั้ง
อืม
ไม่ใช่ น่าจะเป็นข้าว
น้องฟิวกางเกงใส่ได้นะ
อ๋อ
ใส่ได้ไหมกางเกงอ่ะ
ยังไม่ได้
อ๋อเหรอ
โอ้ข้าวหุงนะคะ
เพราะน้องฟิวสูงไง
น่าจะหุงจากในหม้อนะคะ
หอมมากเลย
เนาะข้าวมะลิแน่ๆเลย
อืม
ไป
ไม่มีมั้ง
ทุกคน
ไม่มีก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราตามหา cover ก่อนนะคะ ตอนนี้ หมาก็ไล่เรา
มีไงเนี่ย
ไม่ไม่มันอยู่ใน
ด้วย
หมาใหญ่
ถ้วยในชามอะไรหรือเปล่า
เขาบอกว่าให้ไปทำงาน
ไม่มี
<laughs> หมาบอก
อ๋ออ๋อ
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปกันนะคะ
ไม่มีนะ.